สวัสดีครับ และตอนนี้นัทก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ในบูธของ SUZUKI นั่นเองอ่ะแต่รอบนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศและก่อนหน้านี้พี่สัมภาษณ์แต่ผู้ชายรอบนี้พิเศษเราสัมภาษณ์สาวสวย
ค่ะ อ๋อ <chuckles>
น้องออนนั่นเองนะผมครับผมน้องออนเนี่ยรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะโอเค ได้ค่ะสวัสดีค่ะชื่อออนนะคะอยู่SUZUKI มอเตอร์นะคะ
โอเคน้องออนครับพี่ถามนิดนึงว่าในงานครั้งนี้นะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เนี่ยทาง SUZUKI เนี่ยมีรถอะไรที่อยากจะนำเสนอกับท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ค่ะ ได้ค่ะตอนนี้เลยนะคะก็มีไฮไลท์2ตัวที่โดดเด่นเลยนะคะจะเป็น SUZUKI Swift นะคะรุ่น GL Next นะคะแล้วก็ SUZUKI Celerio นะคะรุ่น GL Up ค่ะ
ก็คือ
2ตัวนี้นั่นเองซ้ายขวาใช่ค่ะ <chuckles>
ซ้ายขวาของเรานี่เอง อื ม
ใช่ ก็ตอนนี้ค่ะราคาเปิดวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของตัว SUZUKI Swift GL Next ค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 582,000 บาทนะคะพี่นัทแล้วก็ตัว Celerio GL Up อะค่ะเริ่มต้นอยู่ที่ 400,000 นะคะ23,000 บาทค่ะ
ตัว Celerio นี่คือเป็นตัวสีแดงด้านหลังใช่ไหม
ใช่แล้วถูกต้องค่ะคือตัวนี้นะคะ
อ่ะคือตัวนี้ใช่ไหมฮะ
จุดโดดเด่นที่เพิ่มเข้ามาเลยอะค่ะก็จะเป็นสเกิร์ตถ้าสังเกตดีๆจะมีสเกิร์ตให้นะคะแล้วก็ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังสปอยเลอร์เสร็จแล้วเนี่ยค่ะจะมีสติกเกอร์GL
ครับผม
Next เอ้ย GL Up ให้ด้วยนะคะใช่สลับกันแล้ว
โอเค เดี๋ยว พี่ขอย้ำนิดนึงนะว่า
ค่ะ
ราคาของตัวนี้ครับราคาเท่าไหร่นะ
423,000 บาทค่ะ
เรียกได้ว่าจับต้องได้อย่างแน่นอน
ใช่ค่ะจับต้องได้ค่ะก็เหมาะสำหรับรถเล็กกระทัดรัด
ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของรถในงานนี้เลยใช่ไหมฮะโอ้แต่สีโดดเด่นมากเลยนะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เราเดินมาปุ๊บเนี่ยสีโดดเด่นเลย
สวย กระแทกตาเลย <chuckles> ค่ะอืมใช่ประมาณ
อ่า โอเคครับและนอกเหนือจากรุ่น2ตัวเนี่ยที่บนเวทีที่เรากำลังชมกันอยู่ตอนเนี้ย
ค่ะ
ได้ข่าวว่าจริงๆแล้วมันจะมีรถอีกรุ่นหนึ่ง ที่น้องออนบอกกับพี่นัทก่อนเลยว่าเฮ้ยรุ่นนี้จริงๆนะกำลังมาเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เด่นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ไหนรบกวนพาพี่ไปดูหน่อยฮะ
นี่ค่ะจะเป็นคันนี้นั่นเองนะคะฝั่งขวามือของออนนะคะก็จะเป็น
ครับผม
SUZUKI Swift นะคะตัว GL Next นั่นเองค่ะ
อืม
ตัวนี้นะคะจุดโดดเด่นที่เพิ่มเข้ามาเลยนะคะก็จะเป็นมีสเกิร์ตให้นะคะ
ครับผม
แล้วก็หน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วด้วยกันค่ะพี่นัท
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ภายในนะคะแต่งด้วยลาย Kevlar นะคะบริเวณคอนโซลด้านหน้าค่ะแล้วก็บริเวณแผงประตูด้านข้างทั้งสองฝั่งเลย
อ่าแต่จริงๆด้านในเนี่ยต้องบอกก่อนว่า
ใช่ ค่ะ
ดู ดุดันดีนะดูสุขุมดี
ค่ะ <chuckles> คือน้องน้องแบบสไตล์สปอร์ตกระทัดรัดค่ะ
อืมครับผม
ใช่ค่ะ
คันนี้ราคามันเท่าไหร่ฮะ
ราคาเริ่มต้นที่582,000ค่ะสำหรับรุ่น GL Next
อ่า ครับผม
ค่ะ
อ่ะและนอกเหนือจาก2คันที่กล่าวมานะฮะ
อืม
จริงๆอ่ะ จริงๆพี่ต้องบอกก่อนว่าบูธของทาง SUZUKI เนี่ยใหญ่มาก
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้พี่สะดุดตารถทางขวาพี่มากเลย
อ๋อ อ๋อค่ะ
รบกวนน้องออนช่วยพาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเรา move กันไปด้านขวานี้เลย
ได้เลยครับผม
โอเคค่ะ
นี่เลยก็คือถ้าเกิดท่านผู้ชมทางบ้านมีโอกาสมานะก็คือลงจากเวทีปุ๊บคือเจอเลย
<chuckles> ค่ะก็จะเป็นคันนี้นั่นเองนะคะตอนนี้เป็น
อ่ะมานี่เลย
Fruit Truck นะคะชื่อรถว่า Mr. Fruit Truck นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคารถคันนี้ก็คือเป็น SUZUKI Carry นั่นเองนะคะราคาเริ่มต้นที่395,000 บาทค่ะใช่
แต่จริงๆต้องบอกก่อนนะฮะว่าราคาที่น้องออนกล่าวมาข้างต้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นราคารถเดิมๆ
ใช่ราคารถเปล่า
ไม่รวมแต่ง customize อันนี้ก็อยู่ที่ความพึงพอใจของท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ของลูกค้า ใช่ค่ะ
นะฮะ
ใช่ก็โดดเด่นเด่นๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นรถกระบะในเชิงพาณิชย์เหมาะกับการค้าขายทำมาหากินประมาณเนี้ยค่ะก็จะเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าอยากเปิดร้านทำร้านอะไรเงี้ยค่ะก็ขับรถไปไหนมันก็สะดวกได้หมดเลยค่ะ
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นตัวจัดโชว์ว่าเนี่ยเหมือนทั้งนี้ก็เอามาจัดในรูปแบบของ
ใช่ร้านผลไม้
ร้านขายผลไม้ว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรอะไรยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วท่านผู้ชมทางบ้านก็สามารถที่จะไป adapt ได้เองหรือไป customize เองว่าชอบแบบไหนอยากจะขายอะไรก็ได้แน่นอน
ใช่ถูกต้อง ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งทาง SUZUKI เองจริงๆก็ รับให้คำปรึกษาตรงนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะสามารถปรึกษาที่ปรึกษาฝ่ายขายได้ทุกท่านเลยนะคะ
ครับผมอ่ะและนอกเหนือจากรถที่เราโชว์กันมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย น่าต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนว่าจริงๆแล้วมีอีกเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคุยกับน้องออนแล้วน้องออนบอกว่าถ้าเกิดบอกหมด
<chuckles>
เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่มา
ใช่ไม่เซอร์ไพรส์ <laughs> ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ อ่ะและนอกเหนือจากนี้เนี่ย พี่นัทขอถามนิดนึง
ค่ะ
โปรโมชั่น
อ๋อตอนนี้นะคะโปรโมชันนะคะที่ SUZUKI ของเรานะคะมอบให้คุณลูกค้าเลยตอนนี้มีด้วยกัน4อย่างด้วยกันเลยนะคะโปรผ่อนดอกเบี้ย0%นะคะแล้วก็โปรช่วยผ่อนนะคะนาน10เดือนค่ะพี่นัทแล้วก็โปรผ่อนเริ่มต้นที่3,333บาทและผ่อนได้นานสูงสุดที่99เดือนค่ะ
โอ้ผ่อนไปเลยฮะ 99 เดือน
<chuckles> ใช่ <chuckles>
โอ้เท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะ <chuckles> อาใช่ประมาณ8ปี
ว่าหลายปีมากนะ 7-8 ปีนะ
แบบใช่ๆประมาณ8ปีต้นๆ
โอ้เรียกได้ว่า
8 ปีกว่า <chuckles>
ยิ่งเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยทุกคนรู้อยู่ว่ามันเป็นช่วง regression ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
การได้ผ่อนนานๆเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ช่วยเหลือคนที่
อืม ใช่ที่มีภาวะ
อยากจะมีรถ หรือว่าอยากจะได้รถจนนี้แต่ว่าอาจจะมีภาวะทางการเงินซึ่งจริงๆแล้วกระทบทั่วโลกนั่นแหละ
ใช่ค่ะก็จะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าทาง SUZUKI ก็เล็งเห็นถึงปัญหาตรงนี้แล้วก็พยายาม offer ข้อเสนอตรงนี้เพื่อช่วยเหลือต่อไปนะฮะ
ค่ะ อืม
อ่ะก่อนที่จะจากกันไปเดี๋ยวน้องออนรบกวน
ค่ะ
ช่วย เชียร์หน่อย
ได
โฆษณา SUZUKI หน่อยกับสำหรับ
้ โอเค
ให้สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ด้วยครับ
ได้ค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะลองมาทดลองขับได้นะคะที่ SUZUKI นะคะของเรามีบูธสามารถพาทดลอง test drive ได้นะคะอยากให้ลองมาสัมผัสบรรยากาศงานนะคะแล้วก็สามารถสอบถามกับฝ่ายขายทุกท่านเลยนะคะตอนนี้เรามีโปรเด็ดๆโปรพิเศษสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ โอเคค่ะ
ครับผมก็คือง่ายๆเลยคือมาแต่ตัวเลย
ใช่มาแต่ตัวเลยค่ะขับรถออกไปได้เลย <chuckles> ค่ะ
แล้วก็ ข้อมูล มาถามได้เรื่องโปรโมชั่นอะไรมาตกลงกันรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ผิดหวังค่ะ
โอเคครับผมอ่ะ งั้นยังไงนะพี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องออนมากๆนะฮะ
ได้ค่ะพี่นัทโอเค
ที่สละเวลามาแล้วก็ยืนยันเหมือนกันว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วยังมีอีกเยอะเลย เดี๋ยวนัดเนี่ยจะให้ ตากล้องเนี่ย pan ให้ดูเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยบูธเนี่ยใหญ่มาก อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ก็อย่างที่บอกนะฮะ มาแต่ตัว
อืม
ความรู้มาถามเอา
<chuckles> ใช่ค่ะ
ส่วนโปรโมชั่นอะไร มาตกลงกันรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับ SUZUKI ในครั้งนี้นะฮะ
ปรึกษาใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งครั้งสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่ สนใจอยากจะมาของงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้นะครับ งานจัดวันที่
ค่ะ
22 มีนาคม
ใช่ค่ะที่
ถึงวันที่ 2 เมษายนเท่านั้นนะครับผมห้ามพลาดเด็ดขาด
ใช่แล้วค่ะ <chuckles>
โปรโมชั่นดีๆ รอคุณอยู่ครับผม
ค่ะ
ครับผมน้องออนสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ับ นี่มาถ่ายรูป